นี่กางเกงใหม่
ทำไมมีทั้งของแข็งและของมีคมเพียบ
ก็ฉันได้รับคำท้ามาจากโฟกัสให้ทดสอบกางเกงตัวนี้สิ เรามาทดสอบกันว่าถ้าเอา iPhone ใส่เข้าไปในกางเกงตัวนี้ที่โฟกัสส่งให้ iPhone จะเป็นรอยไหม
ได้เอาสิ แต่ตอนนี้เริ่มมีรอยแล้วนะฉันหมายถึงหน้าเธออะเริ่มมีรอยแล้ว หน้าขาวคอดำเอา
มาค่ะ เอา iPhone ใส่กระเป๋า แล้วมาใช้ชีวิตให้เต็มที่ ดูซิว่าจะเป็นรอยไหม
จะเอาจริงใช่ปะ
เอาจริง เพราะฉันติดฟิล์มกระจกกันรอยเต็มจอ FOCUS Ultimate Glass และฟิล์มเลนส์กล้อง FOCUS Ion Ring เรียบร้อยแล้ว
ไปเหอะเอาก็เอา
ก็เจ้าฟิล์ม FOCUS Ultimate Glass ปกป้องครบรอบด้าน ปลอดภัยจากศัตรูใกล้มือคุณ ให้ iPhone ไร้รอยขีดข่วนและดูใหม่อยู่เสมอ และเจ้า FOCUS Ion Ring ยังสามารถปกป้องเลนส์กล้อง และกันน้ำกันฝุ่นด้วย แถมยังมีให้เลือกหลายสีด้วยนะ จะกิจกรรมไหนๆก็ปลอดภัยหายห่วง
รอด้วย